สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะสอนเรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของตาชั่งสองแขนอย่างง่ายนะคะ ตาชั่งสองแขนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูรูปร่างกันก่อน อ่า แบบนี้คือตาชั่งสองแขนนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เอาอะไรลงไปนะคะ มันจะอยู่ อ่าลักษณะเท่ากันเหมือนรูปนี้นะคะ แต่ถ้าเราเอาสิ่งของสองสิ่งไปวางไว้ ถ้าสิ่งของสิ่งนั้น อ่า มันมีน้ำหนักหนักกว่ากัน อะไรหนักกว่ามันจะอยู่ข้างล่างนะคะ อะไรเบากว่ามันจะอยู่ข้างบนแบบนี้ ซึ่งมันคล้ายๆไม้กระดก เด็กๆเคยเล่นไม้กระดกไหมคะ ตอนอยู่อนุบาลน่ะ ที่มันมีรูปร่างแบบนี้ที่มีอ่านักเรียนกับเพื่อนขึ้นไปนั่งใช่ไหมคะ ถ้าใครตัวหนักกว่าก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหม ถ้าใครตัวเบากว่าก็จะอยู่ข้างบน คล้ายๆกับเครื่องชั่งสองแขนแบบนี้นะคะ เด็กๆเปิดมาแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ เขาให้วงล้อมรอบคำตอบนะคะ สิ่งที่หนักกว่าคืออะไร อ่ะดูมะละกอสุกกับมะละกอดิบ เด็กๆว่าอะไรหนักกว่าคะ สิ่งที่อยู่ข้างล่างคือหนักกว่า ก็คือมะละกอดิบนั่นเองนะคะ ทุเรียนกับส้มโออะไรหนักกว่ากัน อ่าเก่งมากค่ะ ทุเรียนนั่นเอง ต่อไปค่ะ เขาถามว่าสิ่งใดเบากว่า ถ้าเบากว่ามันจะเป็นยังไงคะ อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ก็คือแตงโมลูกเล็กกับแตงโมลูกใหญ่อะไรเบากว่ากัน แตงโมลูกเล็กถูกต้องค่ะ ส้มกับมะม่วงอะไรเบากว่ากันคะ อ่า ส้มนั่นเอง ต่อไปค่ะ สิ่งใดหนักเท่ากัน อ่า รูปภาพนี้ ก็คือมะเขือเทศกับลูกพลับนั่นเองนะคะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจไหมคะ อ่า น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ เหมือนไม้กระดานที่เด็กๆเล่น เออ ไม้กระดก เหมือนไม้กระดกที่เด็กๆเล่นตอนเรียนอยู่ที่ชั้นอนุบาลนะคะ ที่สนามเด็กเล่นก็มี อ่า ตอนนี้เปิดไปแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าอะไรหนักกว่ากัน อ่า รูปภาพนี้ อ่า อะไรหนักกว่าให้เด็กๆวงกลมลงไปแบบนี้นะคะ สิ่งที่หนักกว่าอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะ ข้างล่างนะคะ สิ่งที่เบาจะอยู่ข้างบน ต่อไปค่ะ รูปภาพส้มโอกับแตงโมอะไรเบากว่ากัน ส้มโอ มะพร้าวกับส้มโออะไรเบากว่ากันคะ ส้มโอ ต่อไปค่ะ สิ่งที่เบากว่าคืออะไร อ่ะ เด็กๆ ไหนเด็กๆลองวงกลมเองสิคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แล้วก็แอปเปิ้ล เก่งมาก เหมือนคุณครูไหมอ่า ถ้าใครตอบไม่เหมือนคุณครูเด็กๆแก้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม เติมคำว่าหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ กุ้งกับปู อ่า กุ้งกับปูม้า เป็นยังไงกันคะ กุ้งอะไรกับปูม้า กุ้งเบากว่าปูม้า เพราะว่ากุ้งอยู่ข้างบน เห็นไหมคะ ต่อไป หอยกับหมึกเป็นยังไงกันคะ หนักเท่ากับนะคะ หอยหนักเท่ากับหมึก ต่อไปค่ะ ปูทะเลกับปลา ปูทะเลเป็นยังไงกับปลาคะ อ่า มีสามคำนะคะ หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับ ปูทะเลเบากว่าปลาค่ะ ต่อไปค่ะ ผักชีกับต้นหอม ผักชีเบากว่าต้นหอม ต่อไปบวบกับฟักทอง บวบเป็นยังไงกับฟักทองคะ หนักเท่ากับฟักทองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ คะน้ากับผักบุ้ง คะน้าเป็นยังไงกับผักบุ้ง คะน้าหนักกว่าผักบุ้งนะคะ อันนี้คุณครูอุ้ยเขียนผิดนะ คุณครูอุ้ยเขียนว่ามากกว่า เด็กๆก็เขียนว่าหนักกว่านะคะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมให้เด็กๆฝึกทำคณิตคิดเร็วนะคะ หน้า หกสิบสาม แล้วก็ หกสิบสี่ ค่ะ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ